สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับอยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับ วันนี้มาชมทีมงานครับ พอจะกอเหมือนเดิมครับ สามคัน อู้ เสียงหอนนี่ สุดจัดเลยครับน่ากลัวเลยครับ ไปไปชมใกล้ๆมีทั้งห้าศูนย์ สี่เก้า ห้าศูนย์ สองคันนะครับ มาดูห้าสิบไอ้สี่เก้าปั่นนาเล็กครับ ว่าจะคล่องหรือจะจะช้าครับ โอ้ควัน อันนี้ไม่รู้ปั่นกี่รอบครับเพราะว่าเอาให้เละเลย ถ้าปั่นเป็นรอบอาจจะบอกไม่ถูกครับ แต่ว่าปั่นให้ละเอียดอย่างเดียวครับ ก็ ก็คล่องเหมือนกันนะครับ ตัวสี่เก้าเนี่ย โอ้ หอนนี่โอ้ ดังมากครับ สี่เก้านี่เป็นโบ ของช่างนะครับ ช่าง ชื่อดังนะครับ ส่วนห้าศูนย์คันนั้นก็เป็นงานของอู่เถื่อนครับ โอ้ โหเสียงหอนนี่อย่างชอบเลยครับเสียงเพราะมากครับ มามาดูสี่เก้า คลิปนี้จะไม่พากเยอะนะครับ รับชมเอา มวย โอ้ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจอดพักแป๊บหนึ่ง โอเคครับพัก หายเหนื่อยแล้วลุยกันต่อ รถหนัก กับรถไม่หนัก ปั่นด้วยกัน ดูสี่เก้ารถหนักครับ น้ำหนักรถเนี่ย สองตันกว่านะครับ ช่วงตัวรถเนี่ยสองตันสองนะครับ ช่วงตัวรถนี่สองตันสองนะครับถ้าห้าศูนย์ช่วงตัวรถก็ ตันห้าร้อยกว่านะครับ ดูห้าศูนย์เฮ้ยเกือบติดนะ มาดูห้าศูนย์ดันนะครับดันนาน้ำ ดันดินแช่ ดินเปียกนะครับก็จะ โอ้โหห้าศูนย์นู้นไปรอดไหม โอ้ขึ้นคะนาครับ อ๋อ ดับกลางอากาศเลยครับดูน่าจะคาโรตารี่หรือเปล่านั่นนะ โอ้คิดว่าแต่คาโรตารี่ นี่ดันนาน้ำครับ ไทยขนาดดีครับ เรานี้มาชมห้าสิบคู่นะครับ ตรงนี้นี่ดันทุกปีเลยนะครับเพราะว่า ดินมันไหลจากทางลงมาดินทางมาไหลลงมา โอ้นั่นนะ เออ เรียบร้อย เออ โอ้ครับไป เกือบแล้วครับเดี๋ยวมาชมช็อตเด็ดใกล้ๆดีกว่า ผู้น้ำมิดล้อหน้าเลยครับ ครับไป อันนี้ไถดินแห้งไว้นะครับตอนดินแห้งไว้ แล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็มาปั่นนะครับ ผู้ล้อสะอาดเลยครับ เดี๋ยวไปชม ตรงมุมลึกกัน นี่นะครับนี่ตรงนี้ครับที่นี่นี่ตรงนี้ครับที่ยุบ รอบตกเลยครับนี่ครับโบใหญ่ครับ ข้อเสียครับ มันใหญ่เกินไปนะครับแต่ว่า แต่มันก็ยังแรงกว่าเดิมอยู่นิดนึงครับแต่ก็ไม่ถึงกับแรงมาก รอบเครื่องนี้ต้องประมาณ พันห้าขึ้นนะครับ แต่ถ้ารอบประมาณใช้งานแต่รอบพันนี่มันก็ มันก็ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับ ต้องรอบสูงนิดนึงครับเพราะโบใหญ่ไปหน่อย แต่ก็ห้าสิบก็ ไม่มีผลอะไรหรอกครับเพราะรถมันเบารถมันเล็กครับ เพราะเดิมๆเนี่ยตอนไม่มีเทอร์โบมันก็จะทำงานได้อยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพากเครื่องของห้าสิบกัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็ คลิปหน้าก็มีให้ชมกันอีกเรื่อยๆหลายรุ่น เนี่ยเวลาเจอหนืดครับ ตกแบบ วูบลงเลยครับ นี่ครับมันตกแบบวูบลงเลยครับ มันไม่ใช่ว่าสู้ต่อนะครับ แต่ก็ไปได้ครับ ว่าเน้นเสียงครับความแรงไม่เน้นครับ เอาเดิมๆเนี่ยขนาดรถเดิมๆก็ยังทำงานได้นะครับ ขนาดก็ดันใหญ่แล้วครับ ห้าสิบคันบนพิเศษนะครับ ไม่ค่อยทำงานเอ้ยไม่ค่อยได้ปั่นกับเขานะครับส่วนมากจะเป็นดัน ดันปรับระดับแทน